แต่是呢，被怎样后路啊，按啊，路上红干了呢，rồi khốn ban khốn clang lúc sáng Chiang Mai đấy à, Chiang Mai chẳng có giống gạo cái này à.
เอ้เนี่ยกูอิ่มหมดเลย
Lo.
อืมต้องว่ากู
Ồ là.
กูกูพ่อลีเชื้อแรงๆนะ
Ờ cái cái thằng cóพ่อแล้วก็thằng có mẹ.
กูต้องกูพ่อเหรอ
อ๋อก็ก็ต้องอยากก็สีอ่ะก็ก็ตื่นใช้ตอนนี้ก็สีกูต้องร้องชาวอย่างได้ปะยอ
มา โยกูกูอยู่ตรงเจ้า
อ๋อไอ้ก็ผมว่าอ่าเตี้ยวิญญาณเต้
มั่วมา
ก็มัว
แต่สิแต่สิมาจีตัว
ก็มัวเนี่ยเราแล้วมัวเนี่ยรัว
กูกูมั่วมีกูมั่วมีน้องชายอ่ะเนาะเหรอ
อ๋อไอ้ก็จะมัวเตี้ยพี่สาวอ่ะ
ชิมัวกูยังเล่นชายเหรอ
อ๋อแต่แต่แสดงว่าเดี๋ยวก็เตี้ยดูจงก็จะเปล่าไปอ่ะ
เออกูกูต้องก็เปล่า
เดี๋ยวก็มัวเดี๋ยวก็ถึงมัวเนี่ยเราใช่ถึงจงก็ชักก็อ่ะ
โอ้จีโฮกะเหลี่ยมาแต่ชิมัวเอ
อ๋อ你只mua à, 你一头có ít thùng xài ấy à?
ไอ้ต้นชายอ่ะ
Ừ, em có bé hú cha
อ่ากูรู้ไม่หูเตียเอาไปห้องไปมาเหรอ
lo luôn
เขารู้เป็นเป็นมาหูเตียจีน่าฮอเป็นห้องหูเตียเก้าเงี้ย
bé mô cha nó
เก้าเงี้ย
gao nhia
เออ
gao nhia do xảo khi không mua nó nè.
จีโฮเยี่ยแบบเงี้ยแบบ
Ờ nhia
ผอมๆเออยั่วๆเนาะก็เออ
อ๋อชัว อ่าเนียเนียบางๆอย่างน้อยอ่ะ
เออ
ไอ้กูกูเนียเดี๋ยวกูยอขโมยเตาอย่างเนี้ย不要
ไอ้ยก็ออกเสียงจีแต่กูอยากบอกอ่ะ
อ๋อเงาเนีย
แล้วก็กูจีโฮเงี้ยเงี้ยเงี้ยแล้วรู้เสียหรออย่างเนาะ
เอ อไอ้นู่นน้องก็ตาlấy nhà thì lúc xia rồi bây giờ mà lấy nhà xia chứ
เอ้ 这是大宝都招些了，
ô lần sau trong thằng mà nó nè lúc ngàn nó
就装是嘛那么孤单呢。
nó trong cái dạng này tôi lúc ngàn ít nó hiện cho lấy lần sau thế mà toàn tranh rồi à
哎，老年有哦，有是到年来咯。
lấy nó từ nhà vô vô có bay kia
我还有个做路，两边你过来么？
ờ nè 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 sải cha nó chỉ sải lấy ra giờ chủ trong cha đi mù
有就有就这些东西哦，谢谢啊，悠悠啊。
哦哦，
你喏，
要要要做哦，要装照的得了，要来讲
我就搞不了，哦，有大有我又不钱呢，
哦，装照他还是些装啊，
呃，用钞票呃有嘛？
嗯，哎，今要干那个省了去啊，
啊，古姓么？
哦，弄个蒙mua了呢，
mà cũng mua
哦，弄个蒙mua mà装个吃不了嘞，
yo
侬那嘛就黄子在多弄个蒙mua是呢，用个吃不了哎，哎，个弄用的家了。
กูอยู่ยงเกาซาชมัว
อ๋อต่อชาซิหรอ
เออเกาซา xong nó ta tao có gì
โอ้ย อ๋อน้องยอใส่มอมอเนอะ
yo mà
ใส่มอชาแต่เชียตัวอยู่ใช่มาตัวรองจะมัวมียวนเนี่ยแล้วนะ
yo
เฮ้ยก็จะรอง
rong mà rong ờ rong để ờ
เออได้รองเด้ ไอ้ตาดื่มมาเลยไล่มัว รอรอเจ๋งกันเด้อ
Chỉ cần đó chỉ cỡ nhóm một chí lử xong ra toàn nhiên một trâu.
อ๋อ อืมไอ้ก็น้องยงก็ชาชองน้องมาจี้อ่ะไอ้ก็กันเด้อน้องกับเดือ
Ờ, cũng cỡ đó lúc โรงเรียนสันติสุข
อืมnhóc vào đấy còn no.
Nhỏ, cô chỉ để hai ítชั่วโมงอ่ะ
อ๋อไอ้ก็nhóc do họ từ.
Ờ, cô nhớ đâu lúc rồi สันติสุขเทียnhớ xí mà nhớ đâu phải giàu.
อ๋อแล้วก็รู้จอที่รู้จินดาวเบอีหยังก็
Bé giờ xí mà nhớ nhớ nhàจังหวัดเด้อเออ
อ๋อ
Okay.
อ๋อก็ยลองก็มองพะเยาหรอ
มา เออ
แต่สิน้องก็กันเด้อnhóc mà chứ thế à
อืมอืมอืม
อืมจึงมอเกินแล้วตัวลองก็เนาะจอฉันเองอ่ะโหก็จะแกมาสัวก็เนี่ยเลยจ้ะ
กูกูเนี่ยจะเจ้าชินดาวใช่ไหมจะขอแค่บอกว่าเอ มัวอนาคตเนี่ยเนาะเหรอ
อืมมาก็เลย
มัวอนาคตที่แบบว่าเป็นผู้นำแต่เนาะประมาณนี้เหรอ
เลยจ้ะเนาะ อืม
เอาสเปคแต่ชิมัวไตตัว
อืมเลยจ้ะกูเต้าอ่ะ
อืมนี่จังกูเตา
อืมจอจอ เชี่ยเก๋ๆได้ได้ดูดูเลยจ้ะยิงเต้าตาไปอ่ะ
โอ้ย อยากแต่ไอ้เรากูจะกูเอาเที่ยววีแต่กูเดือดไอ้เนี่ยสิเอาจะแต่กู
โอ
ตัวไม่เหนียว้เป็นคนแคร่เออ
<laughs> ไอ้ก็ก็เดี๋ยวก็เก๋ได้ไอ้ก็เสียไปเจอหยาไปเจอประกาศเที่ย
เออกูเชียอีปัวปลาจัวหอน้ำหนัก
อืม
ปลาเจ้าอ๋อ
อืม cái xe đó nên cho họ gì của nó tôi chỉ gì đó. <laughs>
กูจีวีก็เชียเฮ้อพี่เออ
อ๋อ
ยอมา
จีอ๋อจะหาวิทยานู่นนอนนี่มามาตัวนี่จะจินยกาเจ้าเขา
只来找好些多哟。
จะเจ้าเขาเสียตัวเลย แต่เตี้ยมันนี่
我妈妈妈都全部找哦，
<laughs> มาตัวชากูจะไล่น้องชาวเที่ยวย่อ
有嘛？是对。
เขาก็ดูเฟซมา
ờ cụ tu phé lò sau thì cụ đúng bê Gina G E แล้วก็เว้นแต่เสร็จนะคะ E N A
อืม เอ้ชาวเด๋อเด๋อไม่กาไปอ่ะภาษาอังกฤษไปอ่ะ
ยอมา
อืมไอ้ก็บอกว่าก็บอกกำว่าก็ตัวเบอร์จะละ
เออ
เบอร์อะไรเนี่ย
ไลอ๋อมีแต่จะเนาะชิวลนเจ้าเหรอ
เอออะไร <laughs> นี่กำมันถึงเบอร์ที่
อยู่ชีเตบัวไล่ตาเดียว
อ๋อนี่กำมันถึงเบอร์ที่น่ะกำลังนี่มันถึงเบอร์แต่ว่านี่สาโทแต่ชิโน่
โย
ไปไปลงเขียนไม่ไม่โทรเกียร์ตรงนี้ให้หนึ่งปัจจัยอ๋อเออแล้วโทรก็ปัจจัย
โยมา โอ้โทตัวแค่หัวใจเกี้ยนะฮะ
อืมใจมาถูกผ่าเนี่ยนะ
โอ้เขาก็เขาก็มาให้ด้วยเหรอ ได้ถามว่าชิเขาขากันโจ
อ๋อแล้วจะน้อง โทรตัวตัวน้องเป้นได้เอ็มเซ่ด้วยเด้ผมจงจอแล้วพี่อ่ะไอ้จงใจที่ทาเลย
โยมาโย 用到的
<laughs>
là hay luôn đấy sẽ hết
อ๋อ
lỡ lúอยู่เตียนน้องเดียวเจ้า
อืมไอ้ก็ต้องเบอร์อะไรจ้า
อ่ากูจุ่มไปย่อศูนย์แปดสาม ให้ยูรู้มาเหรอ
<laughs> ไอ้ลุงมองฮะ ก็ภาษา
ให้รู้มั้งเหรอ
ก็ภาษาเลวมองอ่ะ
ให้รู้เรียกมงยงอีจ๋าวะ
ส่งยี่สังอ้ออ้ออ้ออ่ะ
อ๋อ อ๋ออยู่อีตรงเนาะ น่ะอู้ hai lu muốn chỉ lại
来cả hay có cái hay
chỉ lại
hay có
ศูนย์ยี่เป๊ชิโตอู้chỉ
ừ
lại hai lu má hú mà
ờ anh nói cái hai luôn mai của mà leo mua cho cái phần nó vậy.
โยมามือเดียศูนย์แปดสามเก้าศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์สองหนึ่ง
Ừ
เออเดี๋ยว
ê
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูมุ้งตาโอ
อ๋อเอออาจารย์นี่ที่ศึกษาจะหลุมมองอ่ะ
ฮะ
อาจารย์อาจารย์นี่ที่ศึกษาจะหลุมมอง
เอ๊ะ
nhớ nhớ là rong rồi cha
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะcho lại hai cho lại ta
อ๋อไอ้จีนยก้าก็ยอมงđó
โย
là chưa
กูกูยังมุ้งดาวให้กูนั่นทำมุ้งจ้อยเด็กกูจะเรียกให้รู้ชี้ดาวดอตาดิหรอ
à đó อ๋อhai lùm xí chơi bây giờ
ให้รู้ชี้เชาตาดิ
ừ, có có hai lùm mèn cười đấy hả
เอ็ม ให้
bây giờ có phải ôn này em đi lại à
โอ้โยนเอ็มวีหรอตื้อตื้อวัวหล่อแน
อ๋อก็เคยอ้วนที่bây
่
giờ <laughs>
เออโอเควัวหล่อ
อ๋อไอ้เปรียบไปเลยมาให้นี่ว่านั่นเอ็มวีจังเก้าตือเอ้ยโอ้หักตือไม่มามาใช้เนอะ
อ่า
เอ้ก็ประกาศว่าก็ตัวตัวลาย
โอ้
tao tăng cho là cho tao
กูตุไลกูตุ้มเบอร์แต่อีตู้ซะ
อ๋ออีตัวเลยอ่ะอ๋อตัวเบอร์บัตรเนี่ยอ่ะไอ้ตัวสามารถนี่ไล่เดี๋ยวจะมองจะมองเขียเออเนี่ยยอตัวไอดีเขียอ่ะ
เออ โยมา เจ้าตัวแอปตัว ย่อ
อืม
ย่อไอดีจู่พิมพ์เดิมเบอร์
อ๋อ อ๋อ
อืม
ตัวไล่อ่ะผูกตัวเบอร์เนอะเจ้าตัวเบอร์มองเขียได้จะปอปอนี่ตัวไล่เขีย
ย่อ อืม
อืมเอ้ติ๊กตอกเนี่ยประกาศเขีย
ตัวติ๊กต็อกหรอกูตัวติ๊กต็อกเจอ่า
อืม
sau ภาษาอังกฤษเทียsau เทีย J E N A สองห้าสี่เจ็ดเนาะ
อ๋อ
ไม่ชิมอนให้ติดตามโอ้
อ๋อเด็这么呢，就当那个发的来，ตามติดตามใช่ไหม
อืมโยมาฝากติดตามให้อ๋อ
อืมเอเบอร์ห้องเนี่ยประกาศมั่ว
โอ้เบอร์ห้องมั่วชิตาไลอ๋อเลยจุดติดต่อตัวจอหอ
เออจ้ะ อ๋อเบอร์ห้องมาเดี๋ยว 主要
โยมา
啊，主要认得ติดต่อเลยเอาตัวฐานเนี่ยหัวเชียเนี่ยมามั่วนะไปอ่ะ
โยหูเชียมาลีมาลีมัวอ๋อ
อ๋อ
Okay.
เออ
<laughs> โอ้ตัวหมัวนะมา <laughs> นี่จะยิงแค่นะเดี๋ยวสาถาเราอ๋อแอดในตัวเฟซตัวตัวถาเตาอ่ะ
ชิงอ๋อชิง อืม
อืม
ยิงใจเพื่อชิมัวจีอยู่อ๋อจะนอขนาดรุ่นเราจะชิมัวในถาเดี๋ยวจึงยิงก็เดี๋ยวชิมัวจีอยู่เออ
โอ้ยละ โอ้ยเก อืมสมัยนอกจีนี่มันจะเจออ่ะ
โย
อืมเขาจะสายนะอะไรนอนะ
เออสายเตาเนี่ยนอจีเน่งชิชมัวอ๋อ
อ๋อ <laughs> เออน่ะเนอะเจไปลองจอตัวหมวเนาะถาเลยนอเซ่โอจอนดาวเนอะโอจอนดาวโอจอนดาวก็เจ้า
我知道，拜拜，ฝากติดตามพี่อ๋อ。